มันเกิดหลังเดือนแค่ไม่กี่นาทีทำไมเดือนต้องเป็นพี่ที่ต้องเสียสละทุกอย่างให้มันด้วย คนนิสัยอย่างแกแรดใช่ เดือนมันแรด
คุณไม่ใช่พี่ลาดรัก
ฉันไม่ใช่พิราชรักและยังไงคะร่างกายของคุณไม่ได้ปฏิเสธฉันสักหน่อย
ฉันเห็นทุกอย่างแล้ว
ผมรู้ว่าผมผิด ผมรู้ว่าคุณโกรธ คุณจะตบตีผมอีกกี่ครั้งก็ได้ จนกว่าคุณจะพอใจ
คุณกลับไปสักทีเถอะ แค่นี้ชีวิตของฉันก็วุ่นวายมากพอแล้วเดือนหยาดเขาชอบคุณ
ต่อไปนี้เดือนหยาจะมาอยู่ที่นี่ในฐานะคุณผู้หญิงของอา
เธอคงจะภูมิใจมากสินะ ที่ต้องเอาวาเลนมาแลกที่แท้ก็ หายตัว
แน่ใจเหรอว่าท้องกับเป้
ถ้าไม่มีฉันในวงการนี้ก็ต้องไม่มีแกเหมือนกัน แกทำลายชีวิตของฉัน ฉันก็จะทำลายชีวิตของแกเหมือนกัน